สวัสดีครับ คลิปนี้เที่ยวไทยกันเรากำลังจะพาทุกท่านไปกันที่คาเฟ่ในอำเภอปัว พาไปกินโกโก้กันครับ จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้กับที่โกโก้วัลเล่ตั้งอยู่ที่ตำบลปัวอำเภอปัวจังหวัดน่าน โกโก้วัลเล่นั้นจะอยู่ใกล้ๆกับที่ว่าการอำเภอปัววัดปางวัดพระธาตุเบงสกัดนะครับ ซึ่งทริปนี้แอดมินเดินทางมาจากวัดศรีมงคลครับหรือวัดโกก ใช้เวลาเดินทางจากวัดศรีมงคลครับหรือวัดโก่งที่เมื่อสักครู่เราไปประมาณ 20 นาทีครับ เราก็กำลังจะถึงแล้วครับ ร้านอาหารของเราเป็น ร้านอาหารพร้อมที่พักเลยนะครับ ชื่อร้านโกโก้วัลเล่แต่วันนี้เราไม่ได้พักที่นี่นะครับ เราจะมารับประทานอาหารกัน เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ
เลี้ยวขวาแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
แล้วนี่ไม่มีที่พัก มี เราไม่รวมไม่รู้ รวมที่พักเต็ม
เอาที่พักเต็มด้วย
โกโก้วัลเล่นั้นนอกจากคาเฟ่แล้วก็ยังมีที่พักที่คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านด้วยนะครับ แต่ทริปนี้แอดมินไม่ได้พักที่นี่ครับ พอดีที่พักเต็มครับ ไว้มีโอกาสจะมาพักและรีวิวในส่วนของที่พักให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ ถึงแล้วครับโกโก้วัลเล่เดี๋ยวเราจอดรถแล้วเราลงไปดูข้างล่างกันครับ
ไม่แต่สีที่ตัดเป็นสี
คุณ
มาถึงโกโก้วัลเล่แล้วที่พลาดไม่ได้คือต้องมาลองโกโก้ครับ ซึ่งโกโก้ของทางร้านนั้นเป็นโกโก้จากสวนของตัวเองที่ปลูกในจังหวัดน่าน ดูแลแบบอินทรีย์วิถีไทย โกโก้นั้นมีอายุมากกว่า 10 ปี ผ่านการเติบโตจากดอกสู่ผลสุก 6 เดือน ผ่านการแปรรูปจากผลสุกสู่เมนูเครื่องดื่ม เป็นโกโก้แท้ที่ไม่ได้เติมแต่งสีและแต่งกลิ่นใด ๆ เป็นโกโก้ที่ใช้ส่วนผสมหลักเป็น real โกโก้ 100%เรียกได้ว่าหากท่านที่ชอบโกโก้ไม่ควรพลาดเลยครับที่จะต้องมาลิ้มลองรสชาติโกโก้แท้ๆ หรือหากท่านที่ยังไม่เคยลองโกโก้แท้ๆว่าเข้มข้นแค่ไหน เนื้อโกโก้รสชาติเป็นอย่างไร ต้องแวะมาลองเลยครับ เดี๋ยวแอดมินขอสั่งอาหารก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูที่แอดมินสั่งมากันครับ เริ่มต้นกันด้วยช็อกโกแลตลาวา เมนูนี้ราคา 139 บาท เสิร์ฟมาพร้อมกับไอศครีม กล้วย กีวี สตรอเบอรี่ แล้วก็แอปเปิลครับ มาต่อกันด้วยวัลเล่ cotton cake ครับ เมนูนี้นั้นก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับไอศครีมนะครับ แล้วก็มีผลไม้อยู่ด้านบนเค้กครับ เมนูนี้ราคา 129 บาท เมนูถัดมาเป็นบราวนี่ครับ น่ารับประทานเลยไหมครับ เมนูนี้ราคา 75 บาท แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยเครื่องดื่มโกโก้หน่อยครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด 4 ระดับนะครับ เป็น Standard Medium Dark Double Dark แล้วก็ Super Dark แบบเข้มข้นสุดๆ ไปเลยครับ โอเคนะครับ คลิปนี้เที่ยวไทยกันก็ได้พามาทานโกโก้ที่โกโก้วัลเล่ครับหนึ่งในคาเฟ่ที่ห้ามพลาดหากมาอำเภอปัวจังหวัดน่าน สำหรับคลิปหน้าเที่ยวไทยกันเราจะพากันไปที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ และก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเที่ยวไทยกันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ